สำนักพระราชวังเผยแพร่ประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบ,บ,บ,บรมราชชนนีพันปีหลวงเสเด็จ พระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้นในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงประชวนหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคม พุทธศักราช2,568เวลา21นาฬิกา21เนาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนพรนศาปีที่93